ปลาดุกอากาศคู่อยู่
พนะไม่ต้องแล้ว พนะไม่ต้องแล้วใส่เลย กินความตายปลาดุก
ปลาดุก
เอาเหรอ กินความตายปลาดุก
กินความตายปลาดุกมาแล้ว
นี่ไงชิบหายฟูเลยไหมล่ะ เล่นจนฟูเลย
โดดเหรอโดดเหรอ
เฮ้ยเหมือนจะมีความตายอีกตัวหนึ่งนะ มาเปล่า โอ้เห็นตัวแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ดึงเลย เนี่ยกัดผักกัดผักนะ เห็นปะ ได้ปะ แม่งเอ้ยดึงซะฟู่เลย โอ้โหเห็นตัวอะไรเอ้ยทำไมมันแปลกๆวะ
ไหลงับเหรอ
กินความตายเป็นตัวเหี้ย
สีเป็นไง
ใช่ได้ ทำไมมันเล็กจังวะ
พอได้อยู่
ยกมันขึ้นไป ข้างถนนเดิมนะโอ้โหเฮียทำไมเข้าลึกเว้ยดูมันแดก
ส่งไปฟู่เลยเห็นไหม
มันกระชากแรง กินความตายไปดูไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่มีรถมาเลย
จิบหายโหนดฝั่งโน้น
มองสิ
ฝากที่ไอ้ โอ้โห เหี้ยกินความตายไปดูโอ้โห
ลึกบึ้ง
ตายห่า ว่าอยู่ไอ้มันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้กินความ
ปลาดุกยังคาปากอยู่เลย
จะเอ้ยไหน
เนี่ย
ติดคอตายใช่นะ เฮ้ย เบ็ดเข้าไหนอ่ะ
นี่หาเบ็ด
ไอ้ อ้าวไอ้ดุกนี่ว่ะ
เออเบ็ดเกี่ยวหลังปลาดุกอยู่นี่
อ้าว นี่นานๆอ๋อมันเนี่ยเดี๋ยวนะเห็นไอ้ตรงที่มันขย้อนมา อ้าวหัวมันคาอยู่ข้างในอยู่ มันต้องคีบหัวมันออกมานะ เฮ้ย เดี๋ยวเราแกล้งคนไป มันกัดขาดไปแล้ว แต่ความจริงเราถ่ายคลิปไปแล้วแหละ หลอกก็ไม่ได้ ตายหาแน่ เฮ้ย ไอ้
เป็นบ่อ
เดี๋ยว น่ากลัวว่ะนะ ถ้าเราไม่สนใจข้างหลังนี่น่ากลัวนะ ต้องตรงหมูหมูอ่ะ ต้องอืดมานะ ขนาดเราทำให้มันสุกมันยังไม่อยากจะ ออกอ่ะ ไม่รอดแล้วมึง กับบรรยากาศหมายข้างทาง